แม่ใกล้ๆเฮานี่ก็เอามาทางใดซั่นนี่แม่ใกล้ๆนี่
ตัวนี้อันควายเพิ่นครับเพิ่นม่านควายเพิ่นมีแม่เดียวเพิ่นบ่มีหมู่เพิ่นเลยมาฝาก
แบ่งลูกบ่ล่ะ
กันบ่เพิ่นสิซื้อนี่ล่ะ
เลี้ยงให้กันเนาะคนบ้านเฮาเนาะครับเนาะ
ครับ
พ้อกันอีกแล้วครับ ใช้ชีวิตสไตล์คนอีสาน มื้อนี้ช่องไทบึงกาฬพากินเที่ยวเล่น พาพี่พาน้องมาหาออกเลาะนะครับ มื้อนี้ไปถ่ายควายคอกบ้านๆพี่น้องยามมื้อเช้าครับแดดอุ่นๆลมก็แฮงๆพี่น้องเอ้ย การถ่ายคอกควายบ้านๆอาจจะบ่ได้ หลักการอิหยังหลายเด้อพี่น้องเอ้ย ก็เป็นการส่งเสริมรณรงค์ ให้พี่น้องหันมาเลี้ยงควายกันหลายขึ้นนะครับ นอกจากจะ ให้ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแล้วก็ช่วยกันอนุรักษ์การเลี้ยงควายแบบบ้านๆเฮาเนี่ยครับก่อนที่ลูกหลาน เกิดมายีรุ่นจะได้เห็น การใช้ชีวิตของคนอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สิเป็นคอกควายผู้ใดเดี๋ยวพาพี่น้องเข้าไปสอบถามมึงครับ พาพี่น้องมาเยี่ยมยามถามข่าวประตู บ้านเฮาบ้านนี้หยังคือครับ
สำบอนครับ
บ้านซ้ำบอนตำบล
ตำบลเหล่าทอง
เหล่าทองอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬพี่น้องมาเบิ่งควายงามเรา อันพ่อศูนย์เราเลี้ยงมาจักปีแล้วครับควาย
3 ปีครับ
3 ปีแรกๆเขาเลี้ยงจักตัวแรกๆแรก
แม่กับลูกครับ
ตัวใดล่ะแม่กับลูกยังบ่
อันนี้ลูกมันได้ลูกอีกแล้วครับ
อ๋อตัวนี้ตัวแม่เพิ่นเล่นบ่ครับนี่ที่เฮาเอามากับตัวนี้เห็นบ่
ตัวอันอยู่แก่นะครับ
โอ้ฟังทั้งเพียซ้ายมือเพีย
ครับตัวอยู่แก่พุ่น
พุ่นแก่ส่วนของพุ่นเนาะ
ครับ
อ๋อ ครับเพิ่นซื้อมาโคมหนึ่งกันบ่ครับตอนแรก
ครับโคม
3 ปีที่แล้วหน่วยหลายส่ำใดล่ะครับบัดนี้
15,000เอาว่าแม่น55,000
55,000เนาะตอนแรกเนาะ
ครับ
ครับมาได้ลูกน้ำเฮาจักตัวแล้วเพิ่นนี่
ก็ได้สองตัวครับ
สองตัวตัวนี้ตัวที่3ในท้องบ่ครับนี่
ครับตัวที่3เขาก็เสื่องมันอีก2 เดือน
บ่ได้พ่อทั้งใดบัด
เอาพอน้ำพอ
พ่อปองยายน้อยโอ้
เราไปลง YouTube คือกัน
<laughs> ผมละไปถ่ายเอา
ครับ
ครับดีครับมาเยี่ยมเมืองเพิ่งตัวนี้ก็อยู่ประมาณ120เนาะ
ครับ
ทางใหญ่แม่ใหญ่พี่น้องอยู่ประมาณเกือบ10 ปีแล้วมั้งเพิ่นเนี่ยเมืองเพิ่นเนาะ
แต่ว่าลูกเพิ่นหันได้มา3 ตัวแล้วตัวที่
ก่อนสิมาอยู่น้ำเฮาแม่นบ่ครับมาอยู่น้ำเฮาก็ได้3ตัวในท้อง
ครับ
อ๋อครับไปเกือบ10 ปีพี่น้องตัวนี้ซื้อมันมีซื้อเพิ่นบ่ล่ะตัวนี้
ซื้อคูณครับ
โอ้คำคูณให้เฮาเนาะ
ครับ
ให้ลูกทุกปีทุกปีครับ
ครับ
เอาโอเคอันนี้ตัวแรกเราพี่น้องนี่เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งตัวเด็ดๆของเราอีกเอาผูกไว้ทางไหนก่อนละบัดเดี๋ยวนี้ก่อน อันนี้ก็เฮาก็สีเขาอยู่นี่แหละที่ครับนี่ เจ้าเขาหลายมันได้เอิ้นปีนี้พ่อใหญ่ศูนย์ มีแต่ตัวใหญ่พี่น้องอุ่นรุนลินบรรยากาศยามเช้าครับ เลี้ยงไก่พร้อมเนาะนี่เนาะ ครับ เหนื่อยเนาะพี่น้องเลย ไก่เราอยู่พุ่นพี่น้องส่วนนะพุ่น ไก่ โอ้งามนะไก่เนาะ ตัวแรกผ่านไป มาเบิ่งอีกแม่ใกล้ๆเฮานี่ก็เอามาทางไหนซะนี่แม่ใกล้ๆนี่
ตัวนี้อันควายเพิ่นครับเพิ่นม่านควายเพิ่นมีแม่เดียวเพิ่นบ่มีหมู่เพิ่นเลยมาฝาก
แบ่งลูกบ่ล่ะ
กันบ่เพิ่นซื่อๆนี่ล่ะ
เลี้ยงให้กันเนาะคนบ้านเฮาเนาะครับเนาะ
ครับ บ้านเดียว
ครับคนบ้านเดียวกันพี่น้องเอื้ออาทรต่อกัน โอ้ตัวนี้คืองามคักแต่บ่เป็นควายงามคือเจ้า
อันนี้ลูก ที่สองของมันผมมา
โอ้ ครับ
ที่สอง
อันนี้ตัวที่สองพอทางใดครับเพิ่นนี่
ก็เพราะว่าของอันนายป่องยุทธทรหั่นล่ะเอาแต่เพิ่นละมา
เฮาจ่ายอีหยังให้เพิ่นอยู่บ่ โอ้พี่น้องค่าแอว <laughs> ค่าแอวพี่น้องค่าผสมเด้อค่าแอวทางนี้เพิ่นเอิ้นค่าแอว โอ้ตัวนี้ก็งาม125ไปหา130แล้วนี่เนาะ
จ้ะจ้ะจ้ะ มันก็ซื้อนี่ก็ได้
โอ้2 ปีเด้เนาะแม่นบ่ครับนี่
2 ปี2 ปีกว่า
2 ปีกว่าเสื่องก็ พ่อนั่นล่ะติ
หันละไปลุ่มส้วมยน331 ของพญป่องยุทธทรนั่นล่ะ
โอ้ตู้หันเพิ่นมีตัวผู้3 ตัว
ครับ
เวลาเพิ่นเป็นสัตว์มาน่ะ
ครับ
อันนี้สิตัวนี้สิปล่อยอยู่บ่ล่ะครับนี่
บ่ทันปล่อยหรอกเลี้ยงให้มันได้ผมสิค่อยสิปล่อยจักอันนี้จักหาโคมก่อน
ให้ได้จักหาเมีย
ครับ
บัดนี้ปล่อยสิปล่อยจังไดล่ะ มันได้ราคากว่ากันเนาะ
ครับ
พี่น้องขายเป็นโคมขายดี พี่น้องข่อยคือมืดแท้เนาะเนาะเห็นบ่เนาะมาแดดๆจักหน่อยเนี่ย ให้พี่น้องเพิ่นเห็นแหน่
พี่ลูก
มันเป็นน้ำกล่องหรือเป็นหยังพี่น้องเอ้ยเอา ตัวนี้ลูกตัวที่สองที่มาอยู่น้ำเฮาเนาะ
ครับ
ไปโอเคซื้อได้ก่อนเพิ่นนี่
อันนี้เสื้อ อัน เบอรี่
<laughs> ซื้อฝรั่งเลย
ครับ ร้านตั้งนี่
อยู่ ครับงามอยู่พี่น้องตัวนี้เอาโอเคครับ ตาแต้มแก้มจ้ำข้ออ่องเนาะนี่เนาะ ถุงเท้าขาวขาใหญ่อยู่ เดี๋ยวเบิ่งแม่ ตัวแม่แรกเพิ่นที่มาอยู่น้ำเฮาเนาะ
ครับ
ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกตัวนึงพี่น้อง เอามาเข้ากล้องน้ำกันมา เข้ากล้องน้ำกันพี่มา พี่น้องกรีดยางน้ำกันบ่ล่ะครับนี่ ข้างหลังเจ้าเนี่ย
เพิ่นมาควายนี่ควายเพิ่นน่ะ
โอ้ มาแนะนำควายแน่นี่มาเร็ว
เพิ่นมาถ่าย YouTube
ครับ คนบ้านเฮาพี่น้องอาศัยอยู่นำกัน อยู่นอกหมู่บ้านได้นี่เนาะครับเนาะ
ครับ อย่า ตัวนี้มันอยากจ่อยนะหัวหน้า
บ่เฮาบ่นั่นบ่ครับเฮาบ่ ป้องกันโรคบ่ป้องหยังอิหยังบ่ฉีด
บ่มีแต่หัวหน้าองค์อาจมาฉีดให้วัคซีน
ครับมีแต่ปศุสัตว์อำเภอพี่น้องหัวหน้าองค์การเรามาให้ยา
เพิ่นว่าควายเป็นพยาธิเราก็ฉีดยาฆ่าพยาธิให้ ครับ
พวกพยาธิเฮาบ่ได้ถ่ายบ่ครับ
มีแต่ฉีดเอาครับอันเพิ่นฉีดให้วังเพิ่นมาฉีดวัคซีนวังหั้นนี่นะ
พวกข้อบวม
ฉีดโรคคอบวมวังหั้น
ปากเท้าเปื่อยหยังน่ะเนาะ
ครับเนี่ย
เห็นบ่ล่ะพี่น้องเอ้ยไปมาแดดๆจักหน่อยเนี่ย คนญาติตื่นคน
ลูกติดแม่มานี่
อันนี้ก็อยู่ว่าง130ลูกติดแม่พี่น้องที่เพิ่นซื้อมา 55,000 ครับนี่มาในลูกน้ำพ่อจักตัวไปครับนี่
มันก็ได้ตัวหนึ่งครับ
อันนี้อยู่ในท้องอีกกันบ่ครับนี่
มีท้องเทิงกัน
โอ
สาม้แม่ว่าหั่นนี่
ครับ จ้ะพี่น้องเลี้ยงมา3 ปี แต่จักตัวเลี้ยง3 ปีมัน
หาถึงแม่ครับ แต่ลูก มันออกว่าอันนี้ผู้ละตัวก็เป็นหา มันก็ลูกมันตัวนี้มาก็แม่นบ่ตัวที่สอง
ครับ
ที่ผมทายไปหั่นล่ะครับ
ครับ
หัวหน้าหั่นล่ะ
ครับ
แล้วมันก็ได้ลูกตัวหนึ่ง
ครับ
ก็ได้ลูกตัวหนึ่ง
รวมแล้วเปลี่ยนจักโตบัด
ห้าตัว
ซื้อมาโคมเดียว
ครับ
รวมทั้งลูกทั้งหลาน
ทั้งลูกทั้งหลานห้าตัว
เป็น หาโต
ครับ
ครับอ๋อเพิ่นนี่ซื้อไหนครับเพิ่นเนี่ย
อันนี้ซื้ออัน ขนม
ซื้อขนุนบ้านเฮาเนี่ยจังหน่อยเนาะ
ครับ
มีบ้านเฮาเนาะ
มีครับ
อันนี้ก็ยังบ่ทันปล่อย
บ่
ครับได้ลูกหนึ่งแล้วแล้วก็ในท้องนะครับเนาะ
ครับ
เอาโอเค งามพี่น้องตัวนี้ห้วยว่ามันสิแค่135เนาะ ได้เด้ตัวนี้เนาะ
บ่ได้
คือทรงใหญ่แท้ครับ ใหญ่เด้ตัวนี้สูงเนาะ ครับ เอาโอเคเอาเจ้าเอาควายเจ้ามาลง YouTube เนี่ยตัวนั้นน่ะ ไปแล้ว <laughs> ไปแล้วพี่น้องเอ้ย เลี้ยงควายน้ำกัดครับฝากกันเลี้ยงครับ เอาสุดท้ายเอาถือเพิ่นไว้นะมีหยังสิฝากพี่น้องเนี่ยเพิ่นลง YouTube เอา เกี่ยวกับการเลี้ยงควายนี่ล่ะมีหยังสิฝากมีหยังบอกพี่น้องเพิ่นเนี่ย
โอ้เลี้ยงควายก็ดีอย่างหนึ่งอยู่ครับมันก็เป็นเงินเก็บของเรา
ครับ อ๋อครับ
หันเลี้ยงได้ก็ดีหันมีที่ได้เขาเลี้ยงได้บ่มีที่ก็เลี้ยงบ่ได้
อ๋อต้องมีที่มีทางเนาะ
ครับ
เพราะว่าบ้านเฮานี่บ่ได้ปลูกหญ้าแม่นบ่ครับ
ผมก็สิเริ่มปลูกที่เขาอ่านหัวหน้าองค์การแนะนำนะไปเอาในหญ้านะเพิ่น
โอ้ทางปศุสัตว์อำเภอเพิ่นก็ส่งเสริมอยู่เนาะ
อันนี้ก็ ครับเพิ่นส่งเสริมอยู่เพิ่นแนะนำดีอยู่
ครับ
ยามมีโรคมีหยังเพิ่นก็มาให้
ป้องกันมาฉีดให้
ครับมาป้องกันให้
ครับ
ฉีดให้ ถ้าควายบ่สบายก็ไปหาเพิ่นจั่งซี้แหม
ครับ
เพิ่นก็มา
ครับ อันเบอร์โทรศัพท์มาถ้าพี่น้องเพิ่นสนใจเพิ่นอยากมาซื้อในอนาคตพ่อตู้สุนทร
โอ้เบอร์โทรศัพท์ผมกิน ผมบ่ค่อยมักโทร
คนอีสานบ้านเฮาบ่พักโทรศัพท์พี่น้องโทรหากันทั้งเที่ยเมื่อกี้โทรมายังบ่มีผู้รับสายเนาะ
สั่นแหล้ว
ครับพี่น้องสนใจผ่านมาทางนี้หรือในห้อยผ่านมาทางนี้ก็ค่อย มารอถามบ่เนาะครับเนาะ เขามาเลือกแน่หน่อยนึง
ครับ ไป
ครับเลือกแน่จังหน่อย มันสิค่อยบ่มีโรคนะครับเนาะ เลี้ยงเอาบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาหน้าหนาว เอาอันผู้เลี้ยงตัวเดียวมาเว้ากับพี่น้องอย่าข้าวแน่นี่ บ่เก่ง
เออ
ลองมาอยู่แล้วนี่ออกแล้วครับ
นี่ล่ะ
เจ้าบ่ปล่อยบ่ของเจ้าทั้งนั้น
ก็ได้ 2-3 เดือน 2 เดือน
อ๋อเฮาก็มาเลี้ยงนำกันร่วมกันจังซี่แหละเนาะ ไปอันนี้น่ะไฟเลี้ยงบ่ โอ้ ครับ แล้วเขาแล้วหน้าจังซี่เฮาไปได้จังไดกับควายเฮาก็ไปอยู่นำควายบ่ครับบัดนี้
ไปล่ามไว้
ไปล่าม
ตอนเที่ยงเขาก็ไปแข่ลงน้ำกินน้ำมึงสิแหม้
โอ เลี้ยงง่ายๆเนาะ
ครับ อันนี้บอยเส้นหนึ่งบอย
เอา อันมื้อนี้คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แหละพี่น้องผมกับตู่สุนทรกับผู้ใดอีกผู้หนึงก็ชื่อเจ้า
บอยครับได้บอย
ชื่อบอยครับนายบอยครับอำลาพระจากพี่น้องไปก่อนครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับเด้อสวัสดีครับ